อ่าครับนี่คืออุปกรณ์ที่จะแข่งขันคำถามควิสเกมของเราครับเชิญใกล้ๆเลยฮะ ถ้าจะเห็นเป็นแบบนี้จะนึกถึงอะไรบ้างครับ
ที่สูบลมครับ
ที่สูบลมนะฮะนี่ มันคือกระบอกสูบนั่นเองนะครับนี่คือท่อใสนะฮะเราจะทำการ ปิดจุกด้านล่างครับ เพื่อกันไม่ให้ลมออกเลยนะฮะส่วนด้านบนคงไม่ต้องพูดถึงนะครับกระบอกสูบที่จะทำหน้าที่สูบลมลงไปได้จะต้องค่อนข้างแน่นพอสมควรนะฮะทำให้ลมดันไปถึงปลายทางได้แต่ตอนนี้ปลายทางถูกปิดแน่นเรียบร้อยแล้วนะครับกระบอกสูบนี้จะทำหน้าที่ ในการจัดการกับสำลีนี้ครับ
มาแล้วครับของสำคัญในวันนี้นั่นก็คือเจ้าสำลีก้อนนี้แหละครับก่อนจะไปฟังคำถามของเราก็ต้องมาเตรียมการกันก่อนเลยครับโดยการนำสำลีออกมาเล็กน้อยและใส่ไว้ในท่อแบบนี้แหละครับและเมื่อเสร็จแล้วไปฟังคำถามกันดูครับ
คำถามครับถามว่าถ้าเราใส่สำลีเลียนแบบนี้แล้วทำการ สูบลงไปในกระบอกนี้ด้วยความรวดเร็วครับ ถามว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ
และคำถามในวันนี้ก็คือถ้าเรานำเอาสำลีมาใส่ไว้ในท่อด้านล่างที่ถูกปิดไว้ไม่ให้อากาศเข้าแบบนี้แล้วก็ทำการอัดลูกสูบที่อยู่ด้านบนลงมาอย่างรวดเร็วจะเกิดอะไรขึ้นกันแน่ล่ะครับเดี๋ยวเราลองไปฟังตัวเลือกกันดู
ข้อหนึ่งครับ สำลีนี้ จะติดไฟได้ครับโดยที่ไม่มีแหล่งกำเนิดไฟหรือว่าไม่มีประกายไฟอยู่ด้านในเลยนะฮะเป็นแค่สำลีกับแท่งนี้ลงไปเท่านั้นหรือจะเป็นข้อสองครับ สำลีนี้นะฮะเมื่อถูกอัดลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเราดึงท่อขึ้นมาครับ ดึงคันชักขึ้นมานะครับสำลีเล็กๆนี้จะฟูขยายออกมาเลยครับหรือสามครับ สำลีที่เห็นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะครับบางๆนะฮะเมื่ออัดลงไปปุ๊บอัดสำลีจนสำลีกลายเป็นแบบนี้ครับ ถูกอัดจนกลายเป็นก้อนอย่างนี้เลยนะครับก้อนกลมๆแบบนี้เลยนะฮะเป็นก้อนกลมๆแบบแข็งเลยฮะ จะเป็นอย่างไรนะครับเอ้าประจำที่ครับมา
เอาละครับคุณผู้ชมจะเกิดอะไรขึ้นกับกระบอกสูบและสำลีที่อยู่ด้านในแบบนี้กันครับข้อนี้นี่ถือว่ายากมากทีเดียวน้องๆนี่ก็ต้องใช้ความรู้ด้านวิชาฟิสิกส์มาสู้กันแล้วล่ะครับคุณผู้ชมล่ะครับคิดว่าจะเป็นข้อไหนกันแน่เดี๋ยวเรามาทบทวนดูคำถามกันชัดๆอีกครั้งดีกว่าครับก่อนอื่นต้องนำสำลีไปใส่ไว้ในกระบอกสูบเล็กน้อยซึ่งด้านล่างนี่ก็ปิดเอาไว้ไม่ให้อากาศเข้าออกได้ครับและจากนั้นก็ทำการอัดลูกสูบลงไปอย่างรวดเร็วจะเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับระหว่างจะทำให้ไฟนี่ติดลุกสำลีขึ้นมาเลยแหละครับหรือว่าอัดลงไปแล้วสำลีจะเกิดการฟูหรือว่าสุดท้ายสำลีจะถูกแรงอัดจนทำให้กลายเป็นก้อนกลมแข็งๆกันแน่นะครับ
ถ้าพร้อมแล้วคำตอบคือ ยกครับ ตอบข้อหนึ่งกับข้อสามนะครับเอาละครับคำตอบแตกต่างกันนะครับเริ่มจากดรุณสิกขาลัยโครงการวมวรก่อนเลยนะฮะ ตอบข้อสามบอกว่าสำลีจะถูกอัดเป็นก้อนแข็งเลยนะฮะเพราะว่า
มันมีแรงอัดอากาศลงไปอย่างเร็วมาก
แดงปึ๊บลงไปครับแล้วยังไงฮะ
ความความเร็วจะทำให้ แรงดันมันดัน สูงมากๆจน
ครับ
ดันสำลียุบเป็นก้อนครับ
ลมมันไม่ไปไหนมันจะไปดันสำลีทุกทิศทุกทางเลย
ครับ
จนกระทั่งมันเป็นก้อนเลยคิดว่าอย่างนั้น
ทางดรุณสิกขาลัยนี่ก็คิดว่าจะถูกแรงอัดจนกลายเป็นก้อนกลมแข็งเลยครับก็ต้องมาลุ้นกันครับว่าจะถูกหรือไม่
ทำไมถึงคิดว่าสำลีจะติดไฟครับ
เนื่องจากพอเราอัดอากาศลงไปเนี่ยมันเป็นการเพิ่มความดัน
ครับ
ภายในตัวหลอดเสร็จแล้วสำลีเนี่ยมีความฟู พอฟูเสร็จปั๊บพอเราอัดแรงดันเข้าไปเนี่ยทำให้อากาศเนี่ยมันเข้าไปเสียดสีกับตัวสำลีก็อาจจะทำให้ติดไฟได้ครับ
ไฟลุกขึ้นมาเลยเหรอ
ครับผม
ไม่มีประกายไฟไม่มีแหล่งกำเนิดไฟใดๆทั้งสิ้นนะฮะเอาละนี่คือความคิดความเห็นของน้องๆทั้งสองทีมนะครับจะเกิดปรากฏการณ์อะไรขึ้นถ้าเราอัดกระบอกสูบลงไปด้วยความรวดเร็วนะฮะสายทีมเชิญครับมา
การเฉลยในวันนี้นั้นคุณต้องอาศัยแรงจากพี่ๆสายทีมนี่แหละครับก่อนอื่นนี่ก็นำสำลีมาใส่แล้วก็ปิดด้านล่างให้แน่นกันก่อนมาดูกันครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นกันแน่ครับ
ดูที่สำลีเลยนะครับอยู่ด้านล่างนะฮะ เสี้ยวเล็กๆเท่านั้นเองนะครับถ้าพร้อมแล้วก็
จะเป็นข้อไหนกันแน่ครับคุณผู้ชมระหว่างสำลีจะเป็นก้อนกลมแข็งหรือสำลีจะติดไฟหรือว่าที่แท้จะไม่มีใครตอบถูกเพราะสำลีจะฟูขึ้นมากันแน่มาชมกันเลยครับ
ไปครับ โอ้โห ไฟลุกเลยนะครับดาราสมุทรครับ
และก็รับไปก่อนครับสิบคะแนนสำหรับโรงเรียนดาราสมุทรตอนนี้น้องแบงค์กับน้องมิ่งนี่ถึงกับเซ็งกันเลยนะครับมาดูกันอีกครั้งครับคุณผู้ชมเมื่ออัดลูกสูบลงไปอย่างรวดเร็วก็เกิดประกายไฟขึ้นติดที่สำลีแบบที่เห็นนี่แหละครับก็ไม่รู้ว่าเจ้าสำลีนี้มันติดไฟขึ้นมาได้อย่างไรกันแน่เดี๋ยวเราคงต้องไปฟังคำอธิบายจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุรเชษฐ์ลิ้มกำเนิดบัณฑิตในโครงการพสวทของสสวทอาจารย์ประจำคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกันแล้วนะครับ
มันเกิดยังไงครับอาจารย์ยอฮะ
แต่วันนี้มีโรงเรียนตอบถูกด้วยดีใจมากคือ
นี่ดาราสมุทรฮะ
ดาราสมุทร
แล้ววิเคราะห์มาถูกทางอะไรยังไงไหมฮะ
โอ้ก็ถือว่าใกล้เคียงก้อมแก้มก้อมแก้มเอางี้ดีกว่าวิธีการที่ที่เกิดขึ้นก็คืออย่างนี้เวลาเราอัดไปนะครับทางสายทีมอัดเข้าไปเนี่ยเราลดปริมาตรมันอย่างรวดเร็วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นข้างในนี่ความดันกับอุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้น
เพราะว่ายังไงฮะ ปึ๊บ ครับ
อย่างรวดเร็วเลย
มันมีกฎของทางวิทยาศาสตร์อะไรยังไงไหมฮะ
อ๋อมันมีสองข้อฮะคือคือกฎของแก๊สแล้วก็กฎข้อที่หนึ่งของอุณหพลศาสตร์ทั้งสองข้อนี้
ครับ ครับ
ช่วยกันอธิบายข้อนี้ได้
ซึ่งถ้าเมื่อไหร่ที่ความดันลดเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว
ครับผมอุณหภูมิเพิ่ม
อุณหภูมิเพิ่ม
คืออย่างนี้คิดง่ายๆคืออ่ะพี่สายทีมเรา
ครับ
ให้งานเข้าไปในระบบนี้
อ่า
อ่าระบบนี้พลังงานเยอะขึ้นแล้วพลังงานเอาไปทำอะไรดีพลังงานของเขาก็ทำให้อุณหภูมิสูงขึ้น
ครับ อ๋อ
โมเลกุลอะตอมต่างๆก็วิ่งเร็วขึ้นก็เราจะรู้สึกว่ามันร้อนขึ้น
ครับ อ่า
พอเกิดการร้อนปุ๊บเนี่ยอ่าเรามีเชื้อไฟอยู่นะครับมันก็เลยจุดเป็นประกายไฟขึ้นมา โดยไม่ต้องมีเปลวไฟหรือว่ามีสะเก็ดหรือแหล่งกำเนิดไฟใดทั้งสิ้นเลยใช่ครับ
แหล่งกำเนิดไฟใดๆทั้งสิ้นนะฮะ และที่
ถ้าเกิดอุณหภูมิสูงเพียงพอมันก็พร้อมที่จะลุกเป็นไฟได้
ครับ และที่
อืม
ทีมดาราสมุทรอธิบายบอกว่ามันเกิดการเสียดสีระหว่างอากาศกับสำลี
ครับ
มันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าฮะ
จริงๆมันไม่ใช่อย่างนั้นแล้วครับเพราะว่าจริงๆแล้วความดันที่เพิ่มขึ้นมันเพิ่มทุกทิศทาง
ครับ
เหมือนกับที่ทางทางดรุณศิขาลัยพูดก็คือมันไม่มีอะไรไปเสียดสีกันหรอก
ฮะ อ๋อไม่มีอะไรเสียดสี
ไม่มีอะไรเสียดสีกันหรอกครับใช่เราต้องการ
นั่นหมายความว่าเวลาชั่วแวบเดียวเท่านั้นที่มัน่ถ่ายเทไม่ทันมันก็เลยไป
ใช ถูกต้องครับ
ลงอยู่ที่สำลี
ข้างในนี่เผลอๆสี่ห้าร้อยองศาเซลเซียส
อากาศ โอ้นะฮะนะฮะ
สูงมาก จริงๆข้อนี้ผู้เฒ่าผู้แก่บ้านเราเผลอๆตอบได้ด้วย
ยังไงครับ
อ่านี่เป็นอุปกรณ์จุดไฟสมัยโบราณของทางแถบ ภูมิภาคเราเลย
เอเชียเนี่ยฮะ
อ่ะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เราเลย
โอ้อาเซียนเลยทำไมฮะเขาใช้อย่างนี้
อ่าใช่ บ้านเราเรียกว่าตะบันไฟครับเครื่องมืออาจจะเล็กๆกว่านี้หน่อย
ครับ
อ่าเขาก็จะมีไต้เสียบเข้าไปข้างในแล้วก็อัดเข้าไปจุดเป็นเชื้อเพลิง
มีขี้ใต้อยู่ข้างใน
ขี้ไต้อยู่ข้างในใช่อาจจะ
แล้วก็อัดแบบนี้เหมือนกัน
ใช่ขี้ไต้ก็ใช้สำลีแบบนี้ฮะบางทีก็ผสมดินประสิวบ้าง
ครับ ฮะฮะ
จุดไฟปุ๊บเมื่อก่อนไม่มีไม้ขีดอะไรอย่างนี้ก็ใช้หลักการนี้ที่สำคัญกว่านั้นก็คือไอ้ไอ้หลักการเดียวกันนี้นะฮะกลับกลายไปพัฒนาเป็นเครื่องยนต์ดีเซลได้ครับ
ครับ หมายถึงจากตะบันไฟเนี่ยฮะ
ถูกต้องครับถูกต้อง
พัฒนาไปเป็นเครื่องยนต์ดีเซล
ใช่คือ
มันมันยังไงฮะ
คือมันมีการฉีดน้ำมันเข้าไปก่อนในในจังหวะที่มีการขยายตัวนะฮะก็จะมีการฉีดน้ำมันเข้าไปเลี้ยงก่อนหลังจากนั้นเครื่องล้อของรถเราเนี่ยมันก็จะอัดเข้าไปดันเข้าไปปึ้มพอเกิดกระบวนการเดียวกันเลยอุณหภูมิสูงปุ๊บความร้อนมากขึ้นปุ๊บเกิดการระเบิดขึ้นการระเบิดก็ทำให้ดันกลับคืนมาเป็นหนึ่งจังหวะเนี่ยฮะ
ครับ ดันปึ๊บ อ๋อก็กลายเป็น
แล้วจังหวะทั้งหมดก็
อัดฉีดอัด
อัดขยายอัดขยายอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับผม
อ่านะฮะ
และนี่ก็เป็นคำอธิบายครับว่าทำไมสำลีถึงติดไฟขึ้นมาได้นั่นเองมาดูกันอีกครั้งครับแหมไม่น่าเชื่อนะครับว่าเพียงแค่การอัดลมเข้าไปรวดเร็วแบบนี้